ปฏิรูปห้องเรียนอีสาน ครู สิบ จังหวัดรวมพลังพลิกวิธีสอนสู่ยุค Active Learning ด้วย GPAS ไฟว์ Steps ในโลกที่เปลี่ยนเร็วกว่าแผนการสอน ครูไทยต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำการเรียนรู้ ไม่ใช่แค่ผู้ถ่ายทอดความรู้ และครั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ ได้จุดประกายการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เพื่อขับเคลื่อนห้องเรียนไทยให้เข้าสู่การเรียนรู้เชิงรุกอย่างแท้จริง สพฐ ผนึกมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดร ขับเคลื่อนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในระดับประถมศึกษาภายใต้โครงการ พัฒนานวัตกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning กิจกรรมจัดขึ้นพร้อมกันสองแห่งได้แก่อาคารคณะการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์และห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลบุรีรัมย์ โดยมีครูจากโรงเรียนในโครงการ หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง รวมกว่า สองร้อยหกสิบ คนจาก สิบ จังหวัดได้แก่ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ ยโสธร มหาสารคาม ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ และนครราชสีมา การอบรมที่จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีครูจาก เก้า จังหวัดร่วมเวทีรวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ที่จังหวัดสุรินทร์มีการจัดอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารคณะการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ โดยมีครูเข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ซึ่งถือเป็นเวทีสำคัญในการเติมพลังความรู้พร้อมยกระดับทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก
การจัดอบรมให้กับคุณครูแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษาของโรงเรียนที่อยู่ในโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบต้นแบบของเขตพื้นที่อย่างเช่นแต่ละอำเภอก็จะมีหนึ่งโรงเรียนนะคะการการพัฒนาบุคลากรของโรงเรียนคุณภาพเนี่ยเรามีมาตลอดนั่นแหละทุกโครงการนะคะทุกโครงการอันนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งโครงการที่พัฒนาบุคลากรเพราะว่าอยากให้ลงสู่ผู้เรียนให้เป็นผู้เรียนที่มีคุณภาพนะคะก็ได้รับความร่วมมือจากสถาบันจากมหาลัยราชภัฏอุดรธานีนะคะซึ่งถือว่าเป็นเป็นแหล่งผลิตครูบางครั้ง การการนำเทคนิคกระบวนการอะไรต่างๆมาวันนี้ก็จะทำให้ครูของเราอ่ะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มีเปิดโลกทัศน์ใหม่ว่าสมัยนี้มันไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วเราต้องรู้เป้ารู้เป้าหมายที่ดีว่าเราเราจะทำยังไงกับผู้เรียนดีนะคะก็ไม่อยากให้เกิดเฉพาะสี่โรงเรียนสี่อำเภออยากให้เกิดอย่างเช่นเขตหนึ่งก็ทั้งสองร้อยโรงเรียนเลยก็อยากให้คุณครูนำไปขยายผลที่สำคัญก็คืออยากให้ลงสู่ผู้เรียนอย่างแท้จริงนะคะครูได้มีจิตวิญญาณของความเป็นครู ครูที่มีคุณภาพแล้วก็จิตวิญญาณของความเป็นครูเพื่อที่จะให้ผู้เรียนนี่เรียนอย่างมีความสุขแล้วก็ได้ผลตามตามคุณลักษณะที่อยากให้เกิดก็คือเป็นคนดีเป็นคนที่มีเรียนดีมีความสุขนะคะ
ในช่วงท้ายของการอบรมครูหลายคนสะท้อนว่าการเรียนรู้ครั้งนี้ทำให้เข้าใจว่าการพัฒนาไม่ใช่แค่การตามนโยบาย แต่คือการเลือกเปลี่ยนด้วยใจที่อยากให้เด็กไทยก้าวทันโลก
ติดตามข่าวจาก Bangkok Hot News แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะ ขอบคุณค่ะ